รู้แล้วนะคะว่าใครเป็นผู้ส่งหลักฐานทั้งหมดให้คุณแม่แตงโมเพื่อที่จะพิสูจน์ความจริงค่ะวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะคะคุณแม่แตงโมเนี่ยมีการหอบหลักฐานนำไปส่งตำรวจค่ะเพื่อที่จะแฉแก๊งเพื่อนบนเรือในวันเกิดเหตุนะคะคุณแม่บอกว่าหลักฐานที่นำมามอบเนี่ยก็คือข้อความที่เขียนมาให้คุณแม่ซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นภาษาอะไรก็ต้องมีการแปลอีกทีสองก็คือส่วนในเรื่องที่บอกว่ามีหลักฐานเนี่ยเป็นข้อความก็คือข้อความที่แชร์ส่งต่อกันในโลกออนไลน์อันนี้ให้ไปหาอ่านเอาหลักฐานทั้งหมดเนี่ยมาจากเพื่อนของคุณแม่เองเพื่อนของคุณแม่เนี่ยเป็นผู้หวังดีที่เรียนมากับคุณแม่เลยส่วนข้อความที่เขียนไว้เป็นข้อเป็นข้อเป็นข้อให้คุณแม่เนี่ยก็คือคนชื่อนพดลคนที่ชื่อนพดลคนนี้แหละอยากให้นักข่าวรู้จักไว้แล้วก็ติดต่อคนนี้เขาเป็นคนที่ช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนแล้วเขาก็ตามเรื่องของแตงโมมาตั้งแต่ต้นรวมถึงได้มีการเขียนจดหมายมาให้คุณแม่เขาอะตามแล้วแล้วก็วิเคราะห์เองแล้วก็เขียนมาเป็นข้อเป็นข้อเป็นข้อซึ่งพอคุณแม่อ่านแล้วเออมันใช่เลยอะไรอย่างนี้นะคะคุณแม่แตงโมเนี่ยยืนยันอีกนะคะว่าบนเรือนั้นเนี่ยรู้จักกติกแค่คนเดียวตอนนี้ยังไม่พร้อมที่จะเจอหน้าห้าคนบนเรือแล้วก็ยังไม่พร้อมที่จะไปออกรายการไหนๆด้วยยังยืนยันคำเดิมว่าไม่เชื่อนะว่าแตงโมเนี่ยไปปัสสาวะแล้วก็ยังมั่นใจในกรณีที่ทะเลาะกันบนเรือด้วยเมื่อนักข่าวมีการถามถึงกรณีที่ปอเนี่ย ไปพูดในรายการโหนกระแสว่าจะขอดูแลคุณแม่คุณแม่บอกว่ายังไงก็ต้องปรึกษาตำรวจเมื่อถามว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยคุณแม่เองยินยอมให้เขาดูแลหรือเปล่าคุณแม่บอกเลยนะคะบอกว่าไม่ยินยอมค่ะเพราะว่าเป็นคดีเราจะไปยินยอมกันเองไม่ได้ถ้าหากเขาเนี่ยต้องการจะขอโทษคุณแม่ก็รับไว้เฉพาะคำขอโทษแต่ในใจเนี่ยคุณแม่ไม่ยกโทษให้เขารู้ดีแก่ใจสิ่งที่อยู่ในใจของแม่อยู่แล้วก็เรียกได้ว่าอันนี้เป็นการที่คุณแม่นะคะนำหลักฐานแล้วก็มีการให้สัมภาษณ์กับทางผู้สื่อข่าวนั่นเองค่ะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม